สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับครูนะครับอาจารย์พนุพลโสมูลนะครับวันนี้เราอยู่ในสาระที่สองนะก็คือหน้าที่พลเมืองนะครับอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามครับก็คือเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยนะฮะสำหรับประเด็นที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกับบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนนั่นเองครับ ไปดูเลยนะครับว่าวันนี้นะครับมีตัวชี้วัดแล้วก็เรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้อะไรนะครับมาตรฐานการเรียนรู้วันนี้นะครับเป็นมาตรฐานที่ส สองจุดสอง นะครับคือเข้าใจระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบันยึดมั่นศรัทธาและทำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับส่วนตัวชี้วัดนะครับก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองครับ อ่าแล้วเรียนวันนี้แล้วเราจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องไปดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็คืออธิบายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนได้นะครับประเด็นที่สองนะครับก็คือวิเคราะห์ประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นะครับและสุดท้ายครับเห็นความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมีส่วนร่วมในการรักษาสาธารณประโยชน์ในชุมชนครับนักเรียนครับในคลิปที่แล้วนะครับเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเรื่องของบทบาทหน้าที่การดำรงตำแหน่งแล้วก็รูปแบบองค์กรต่างๆเนาะฉะนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าเออมันก็มีความน่าสนใจมากมายนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับได้จัดบริการอะไรกับให้กับพวกเราบ้างนะครับเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์นะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับไปดูที่ภาพแรกกันเลยครับ อ่าเห็นภาพนี้แล้วคุ้นๆไหมครับเหมือนเคยผ่านมาไหม ในตอนเด็กๆเหมือนไหมฮะอ่าคุ้นๆนะนักเรียนครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ เด็กๆกำลังทำอะไรกันครับอ่า นั่งล้อมวงน่าจะฟังอะไรครับฟังนิทานไหมฮะในมือถืออะไรครับอ่าถือกล่องนมเนาะอ่ามีคนขาดเรียนด้วยใช่ไหมเก้าอี้ว่างหนึ่งที่ใช่ไหมอ่าในภาพนี้นักเรียนครับช่วยครูดูหน่อยนิดนึงนะฮะลองดูซิว่านักเรียนที่อยู่ในภาพนี้นะครับน่าจะอยู่ในระดับชั้นไหนครับ อ่าอ่านะครับเป็นต่ำกว่าอนุบาลนะครับก็คือเด็กเล็กนั่นเองใช่ไหมครับอ่าเยี่ยมยอดมากนะครับไหนลองดูสิครับว่าลองพิมพ์มาให้ดูหน่อยว่าในชุมชนใครนะครับมีศูนย์เด็กเล็กบ้างครับอ่ามีแทบทุกชุมชนเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนักเรียนครูเชื่อว่าทุกคนนะครับก็จะต้องเคยผ่านศูนย์เด็กเล็กมาแล้วทั้งนั้นใช่ไหมครับจากภาพที่นักเรียนเห็นไปนะครับแน่นอนที่สุดนะครับเป็นการจัดการเรียนการสอนของเด็กเล็กนะครับแล้วก็เราก็คงจะพบว่ามีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในชุมชนของพวกเราใช่ไหมครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับอยู่ในการดูแลของหน่วยงานใดครับใครตอบได้บ้างครับ อ่านักเรียนนี้บอกว่าอยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลโอเยี่ยมมากครับอ่าคนนี้บอกอบจนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุดยอดครับสังเกตไหมครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็องค์กรเนี่ยนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ในการจัดการศึกษาของเด็กเล็กใช่ไหมครับผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆเนาะอันนี้เยี่ยมยอดมากนะครับฉะนั้นจะสังเกตไหมครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ในการจัดการศึกษาเกี่ยวกับเด็กเล็กใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยใช่ไหมครับแล้วมีอะไรบ้างล่ะ เออชุมชนของเรามีอะไรบ้างและชุมชนอื่นมีอะไรบ้างอ่ะอย่างนั้นเลยครับวันนี้นี่คือประเด็นที่เราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเราจะให้นักเรียนนะครับไปศึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับบริการสาธารณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจัดให้กับชุมชนนะครับสักสิบนาทีนะครับจากไหนบ้างครับแหล่งการเรียนรู้นะครับก็จะมีหนังสือเรียนของนักเรียนเองนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับรวมไปถึง เว็บไซต์ข่าวสารต่างๆที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับจากนั้นนะครับนักเรียนจดสาระสำคัญแล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับสิบนาทีครับ เป็นยังไงบ้างครับครบสิบนาทีแล้วได้สาระสำคัญอะไรมาพูดคุยมั้งครับอ่ายิ้มอย่างนี้ น่าจะน่าจะสำลิดผลใช่ไหมงั้นมาที่คำถามข้อนี้กันเลยครับนักเรียนครับถามว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีการให้บริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนด้านใดบ้างครับ อ่าด้านใดบ้างครับอ่าคนนี้บอกเก็บขยะ น่าสนใจครับ อันนี้บอกอะไรครับชมรมผู้สูงอายุอ่า มีมีมีเคยเห็นอันนี้อะไรครับอ่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอันนี้เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เนาะมีอะไรอีกครับ อ่าไฟฟ้าประปาหมู่เยี่ยมมากครับสังเกตไหมครับว่ามีมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะแล้วก็หลากหลายมากมายเลยนะครับอ่ะเราลองไปดูกันหน่อยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับนอกจากจะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นนั้นแล้วนะครับเรียกได้ว่าน้ำไหลไฟสว่างแล้วเนี่ยนะยังมีการจัดบริการสาธารณะเพื่ออำนวยความสะดวกอีกหลายด้านเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของอะไรครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอาหารที่ชัดเจนนะครับเคยเห็นกันเนาะประเด็นที่สองคือเรื่องอะไรครับเรื่องของเศรษฐกิจก็คือเรื่องของศูนย์ฝึกอาชีพนะครับและสุดท้ายคือเรื่องของบริการสาธารณะต่างๆนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสาธารณประโยชน์ที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราโดยการดูแลนะครับแล้วก็การดำเนินการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองครับ เอาละครับมาที่คำถามนี้กันนะฮะมาที่คำถามนี้นะครับ ถามนักเรียนว่านะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะมีการพัฒนาและส่งเสริมการบริการสาธารณะในชุมชนอย่างไรบ้างครับ อ่าอย่างไรนะไม่ได้ถามว่ามีอะไรบ้างนะมีอย่างไรนะ อ่าอันนี้บอกว่าอะไรครับจัดการศึกษาของเด็กเล็กอ่าใช่ไหมครับก็จะต้องมีโรงเรียนใช่ไหมฮะ มีคุณครูเนาะอ่ามีอาหารกลางวันใช่ไหมครับอ่าคนนี้บอกอะไรครับมีการฝึกอาชีพอบรมอาชีพอยู่อ่าใช่เลยครับก็ต้องมีศูนย์ฝึกมีอบรมความรู้เกี่ยวกับเรื่องการหารายได้หาตลาดใช่ไหมครับ เยี่ยมยอดมากอันนี้เยอะแยะแล้วล่ะอันนั้นเราไปดูตัวแรกเลยนะครับอ่ะสำหรับสิ่งแรกที่เราจะไปดูกันนะครับก็เป็นบริการสาธารณประโยชน์นะครับที่เกี่ยวข้องกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับอ่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเราพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของนักเรียนเองนะครับแล้วก็ชุมชนต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นมานะครับสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะประเด็นแรกเลยนะครับเด็กทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการอบรมเลี้ยงดูและพัฒนาการในทุกๆด้านนะนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติใช่ไหมครับทีนี้พอตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นมาเนี่ยนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยดำเนินการอะไรบ้างประเด็นแรกเลยก็คือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ครับจากกิจกรรมต่างๆนะเช่นศิลปะการประดิษฐ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราสังเกตไหมครับเวลาเราไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตอนเราเด็กๆเนาะเราก็จะไม่มีวิชาเรียนที่แบบนั่งโต๊ะจริงจังใช่ไหมครับหรือว่าแบบมีโจทย์คณิตศาสตร์บนกระดาษแล้วเราก็แก้ปัญหาไปอย่างเงี้ยการบ้านอะไรก็ไม่ค่อยจะมีจริงไหมแต่จะผ่านการทำกิจกรรมต่างๆเช่นการทำศิลปะการประดิษฐ์ใช่ไหมครับการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเนาะอันนี้เป็นการสร้างสรรค์ เกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะต่างๆนะครับหรือว่าศักยภาพต่างๆของเด็กเล็กนะฮะฉะนั้นจะจะไม่เหมาะกับอา อาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันกับนักเรียนที่อยู่ในวัยโตแล้วนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับเด็กนะครับประเด็นต่อมานะครับการปลูกฝังเรื่องค่านิยมอันดีงามก็จะทำในเด็กเล็กนะครับเช่นเรื่องของประชาธิปไตยระเบียบวินัยความซื่อสัตย์หรือว่าคุณธรรมจริยธรรมอื่นๆนะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการสืบสานประเพณีนะครับอ่าก็คือจะเป็นเรื่องของประเพณีต่างๆค่านิยมต่างๆนะครับคุณครูที่ศูนย์เด็กเล็กก็จะสอนเราตั้งแต่ตอนเรายังเล็กๆถูกต้องไหมครับอ่ามีคนแชทมาบอกว่ายังไม่หมดนะคะอาจารย์อ่าใช่ครับมันยังไม่สุดท้ายนะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนั่นเองนะครับจะสังเกตว่าไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราทำอะไรบ้างครับ เล่นใช่ไหมฮะออกกำลังกายกลางสนามเนาะทานอาหารครบห้าหมู่ใช่ไหมแล้วก็มีนมเสริมให้ด้วยใช่ไหมครับก็จะเป็นการส่งเสริมสุขภาพนั่นเองนะครับอ่ะกลับมาดูที่ภาพนี้กันนะครับ เป็นไงฮะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตัวอย่างนะดูในชั้นวางของเห็นไหมฮะก็จะมี นิทานใช่ไหมครับมีของเล่นเสริมทักษะจินตนาการเนาะมีให้นอนด้วยใช่ไหมมีนมให้ทานนะครับอ่าเล่านิทานให้ฟังอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการพัฒนาทักษะแล้วก็พัฒนาเด็กในด้านต่างๆนะครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยจัดการให้นะครับ มาที่คำถามข้อนี้ครับ การจัดให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในชุมชนเนี่ยก่อให้เกิดผลดีหรือไม่อย่างไรครับนักเรียนคิดว่าเกิดผลดีไหมครับ อ่าเกิดผลดีแน่ๆอ่าดียังไงครับช่วยตอบทีนึงนะครับอ่าพิมพ์มานะครับอ่าคนนี้บอกน่าสนใจมากว่า ผลดีที่ได้รับก็คือว่าทำให้โตมาเนี่ยอย่างมีคุณภาพนะครับทางร่างกายและจิตใจโอ้เยี่ยมมากนะครับคนนี้บอกว่าอะไรครับอ่าคนนี้ตอบน่าสนใจมากเลยนะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้ สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ามีคนช่วยดูแลลูกเล็กๆให้นะครับแล้วก็มั่นใจว่าลูกจะมีความรู้แน่นอนโหเยี่ยมมากนะครับอันเนี้ยข้อนี้น่าน่าสนใจมากเลยนะครับถามว่าตามหลักความเป็นจริงเนาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะครับก็จะใช้ช่วงเวลา ที่พ่อแม่ต้องไปทำงานใช่ไหมครับแล้วก็ฝากเด็กไว้นะครับอ่าจากนั้นเนี่ยการทำงานของพ่อแม่เนี่ยครับก็จะมีความสำคัญ เพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับแน่นอนที่สุดนะครับพอเราพูดถึงการทำงานของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับพูดถึงรายได้เนี่ยก็จะมีบริการสาธารณประโยชน์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่หนึ่งบริการนะครับที่ช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดีรวมถึงคนอื่นๆในชุมชนด้วยนะครับสิ่งนั้นก็คือเรื่องของอ่าศูนย์ฝึกอาชีพครับศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพใช่ไหมครับอาชีพอะไรดีอาชีพอะไรมาใหม่อาชีพอะไรที่มีแนวโน้มจะเติบโตก็จะมาฝึกกันนะครับประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นแหล่งของการสร้างรายได้เสริมนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนใช่ไหมครับฝึกแล้วก็ทำไงครับได้ผลิตภัณฑ์มาเอาไปขายมีรายได้เพิ่มเติมใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้น่าสนใจนะครับถามว่าแล้วองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยพอประชาชนมีรายได้เพิ่มเติมเขาได้อะไรล่ะอ่าประเด็นที่หนึ่งนะครับเขาก็จะได้ความร่วมมือเพิ่มมากขึ้นจากคนในท้องถิ่นใช่ไหมครับประเด็นที่สองก็คืออาจจะเป็นเรื่องของภาษีที่ตามมาเนาะเพราะรายได้เพิ่มภาษีการจัดเก็บรายได้ก็จะดีขึ้นนะครับรายได้อื่นๆก็จะเข้ามาการท่องเที่ยวก็จะเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับอ่ะนอกจากจะเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพแล้วเพิ่มรายได้แล้วนะครับประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของทำให้ครอบครัวมีความสุขครับเพราะอะไรครับเพราะรายได้ที่เพิ่มขึ้นย่อมนำมาซึ่งเรื่องของการตอบสนองความต้องการของครอบครัวได้ดีขึ้นนะครับและเพราะครอบครัวเนี่ยนะครับเป็นสุขนะครับพลเมืองเนี่ยก็จะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอาชีพและเศรษฐกิจจึงมีความสำคัญมากๆนะครับอ่ะไปดูภาพนี้กันนะฮะภาพนี้เป็นไงฮะเราสังเกตไหมนี่ก็จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพของท้องถิ่นที่เราเคยเจอเนาะเราดูคนในภาพก่อนครับว่าเป็นคน ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนแบบไหนนะฮะเป็นคนประเภทไหนอ่ะ อ่ะเป็นคุณผู้หญิงใช่ไหมเป็นแม่บ้านใช่ไหมส่วนใหญ่เวลาเราพบแม่บ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบอ่าบางบ้านก็อาจจะไปทำงานเต็มเวลาใช่ไหมครับบางบ้านก็อาจจะเป็นแม่บ้านที่ดูแลบ้านใช่ไหมครับในช่วงเวลาที่คุณสามีหรือว่าคุณพ่อเนี่ยไปทำงานใช่ไหมครับทีนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนาะอ่ะก็จะเป็นกลุ่มสตรีใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เราลองดูนะครับว่าแล้วอายุเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะ อ่าใช่ไหมก็จะเป็นดูแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุเนาะหรือว่าจะเป็นคนที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการทำงานส่วนตัวแล้วมีเวลาว่างใช่ไหมครับอ่ะเห็นไหมครับเขามารวมตัวกันเนาะแล้วก็ทำงานประดิษฐ์นะครับหรือว่าทำสินค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เป็นการเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพในชุมชนนั่นเองนะครับอ่าน่าสนใจนะนะครับมาที่คำถามข้อนี้กันครับถามว่าการจัดให้มีศูนย์ฝึกอาชีพในชุมชนเนี่ยเกิดผลดีหรือไม่อย่างไรครับ อ่าตอบมาแล้วนะครับคนแรกนะครับบอกอะไรครับอ่าสร้างรายได้ครอบครัวอ๋อนี่เยี่ยมมากครับอันนี้คืออะไรต่อครับส่งเสริมการท่องเที่ยวเอ๊ยยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ยมีคนเพิ่มเติมให้บอกว่าอะไรครับเมื่อมีสินค้าดีๆในชุมชนเนาะอ่าก็จะมีคนที่เข้ามาจับจ่ายซื้อขายในชุมชนมากขึ้นโอ้เยี่ยมมากครับก็จะเพิ่มอาชีพเพิ่มงานเพิ่มการท่องเที่ยวเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ เห็นไหมฮะการมีศูนย์ฝึกอาชีพเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับอ่ะมาที่เรื่องนี้กันนะครับทีนี้บริการสาธารณประโยชน์อื่นๆที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เนี่ยนะครับไม่ได้หมดแค่เรื่องของการพัฒนาเด็กเล็กกับเรื่องของอาชีพนะครับยังมีบริการสาธารณะอื่นๆอีกด้วยนะครับเช่นเรื่องของอะไรครับกำจัดขยะมูลฝอยใช่ไหมแถวบ้านใครมีไหมครับมีรถ จัดเก็บขยะใช่ไหมครับไปตามบ้านเราเนาะเป็นรถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมไปถึงเนาะแล้วแถมบางองค์กรนะครับก็ยัง เรียกว่าอะไรครับซื้อถังขยะแจกให้ด้วยเนาะถังขยะเนี่ยก็มีแยกขยะด้วยใช่ไหมโอ้อันนี้น่ารักมากๆนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของห้องสมุดชุมชนใช่ไหมครับอ่าอย่างที่บอกนะว่า สิ่งหนึ่งที่คนในชุมชนต้องการเนี่ยคือพื้นที่พบปะพูดคุยเนาะรวมไปถึงเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ฉะนั้นห้องสมุดชุมชนเนี่ยก็สำคัญนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของอะไรอีกครับเรื่องของสนามกีฬาใช่ไหมครับสวนสาธารณะเนาะอ่าชุมชนบางชุมชนเนี่ยก็จะมีที่ให้เรามาเจอกันเนาะเล่นกีฬานะครับออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็น่าสนใจและสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการขนส่งนะครับเรื่องของน้ำประปาเป็นต้นนะครับอ่า นี้เราไปดูภาพนี้กันนะครับเป็นภาพที่น่าจะพบเจอกันในชุมชนทุกชุมชนอยู่แล้วล่ะคือการแข่งขันกีฬาใช่ไหมฮะอ่ามีทุกชุมชนเนาะฟุตบอลเนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดบ่อยอันนี้ก็จะเป็นบริการสาธารณะอย่างหนึ่งนะครับคือเป็นการบริการเกี่ยวกับเรื่องของสนามกีฬานะครับแล้วก็การออกกำลังกายของคนในชุมชนนั่นเองครับ เอาละครับมาถึงคำถามข้อนี้นะครับถามนักเรียนว่าหากไม่มีบริการสาธารณประโยชน์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนักเรียนคิดว่าชุมชนจะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ อ่าถ้าไม่มีเมื่อกี้เลยนะไม่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่มี การอบรมวิชาชีพนะครับอาชีพต่างๆนานานะครับไม่มีเรื่องของการจัดเก็บขยะบริการสาธารณะต่างๆนักเรียนคิดว่าชุมชนจะเป็นยังไงครับ โอ้โหคนนี้ตอบมาน่าสนใจมากบอกไม่น่าอยู่ครับชุมชนต้องไม่เป็นระเบียบแน่นอนนะครับโอ้โหอันนี้เยี่ยมมากนะครับมีอะไรอีกครับอ่า คุณภาพประชากรในชุมชนนี่น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมเอออันนี้ก็น่าสนใจเนาะเพราะอะไรครับอาชีพก็ไม่มีนะครับเด็กเล็กก็ไม่มีใครดูแลโอ้อันนี้น่าสนใจนะครับเห็นไหมครับว่าบริการสาธารณประโยชน์เหล่านี้นะครับก็ต้องมีนะครับทีนี้ไอการจะมีได้เนี่ยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือคนที่ใกล้ชิดกับท้องถิ่นมากที่สุดใช่ไหมครับก็ย่อมจะเข้าใจว่าความต้องการของเราคืออะไรใช่ไหมอันนั้นอันนี้จึงสำคัญมากนะครับว่านี่คือหน้าที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต้องดำเนินการเลยนะครับอ่านะครับทีนี้จากที่เรียนตอบมาทั้งหมดนะครับอ่าในช่องแชทเดี๋ยวครูพอจะรวบรวมได้นะพอจะสรุปประมาณนี้นะอ่าเป็นไงบ้างครับตรงประเด็นไหม อ่าถ้าไม่มีบริการสาธารณะนะก็ไม่เกิดการพัฒนาใช่ไหมอ่าเสื่อมโทรมนะสภาพแวดล้อมแล้วก็ขาดรายได้ขาดอาชีพเนาะโอเคนะครับทีนี้ไปดูที่สไลด์นี้กันครับ ครูก็เลยอยากถามนักเรียนว่าในเมื่อมันจะต้องมีเนี่ยนะครับแล้วก็มันเป็นประโยชน์เนี่ยแล้วประโยชน์มันมีเรื่องอะไรบ้างครับเออประโยชน์เกี่ยวกับบริการสาธารณะเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างครับช่วยบอกหน่อย อ่ะมีคนตอบมาบ้างแล้วนะครับอ่ะไปลองดูกันเลยครับตามตามช่องแชทเนี่ยโอ้เยอะมากนะครับพอจะสรุปได้ประเด็นดังนี้นะฮะ ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยนะฮะก็คือสร้างอาชีพในชุมชนนะครับอาชีพก็คือทำให้คนมี มีงานทำใช่ไหมครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมเนาะอันนี้สำคัญมากนะครับประเด็นต่อมาครับก็คือเรื่องของการส่งเสริมการดำเนินชีวิตของสมาชิกในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นเนาะอ่าพออาชีพมีนะครับชีวิตก็จะดียิ่งขึ้นคุณภาพชีวิตดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาเรื่องของอะไรครับอ่าความสะดวกสบายก็ตามมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพอนามัยนะครับอ่าใช่ไหมครับการเก็บขยะอย่างนี้เนาะก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีเนาะสุขภาพอนามัยเราก็โอ้โหเข้มแข็งนะครับแน่นอนเลยนะครับและสุดท้ายครับก็คือสภาพแวดล้อมเนี่ยน่าอยู่มากๆเลยนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับครูอยากจะให้นักเรียนทำกิจกรรมหน่อยนะครับว่าแบบเอ้ยเราเรียนรู้มาแล้วนะครับทีนี้อยากจะให้ช่วยคุณนิดนึงนะครับก็จะให้ลองดูนะครับว่าครูจะมีบัตรคำมาให้สี่บัตรคำนะครับแล้วก็ให้นักเรียนจำแนกดูว่าอะไรคือข้อความนะครับในการใช้บริการสาธารณประโยชน์เนี่ยที่เหมาะสม แล้วก็อะไรที่ไม่เหมาะสมเนาะนะครับจำแนกให้หน่อยนะครับว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเนาะเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับพร้อมแล้วใช่ไหมครับอ่ะไปสู่กิจกรรมที่ชื่อว่าแนวทางไหนที่คุ้มค่าครับ อ่ะเรามาดูกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีบัตรคำให้นักเรียนอยู่สี่ประโยคนะนะครับอ่ะอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องให้สองใบนะครับกล่องใบแรกนะครับก็คือการใช้สาธารณประโยชน์อย่างเหมาะสมนะอีกใบหนึ่งก็คือไม่เหมาะสมนั่นเองนะครับช่วยแยกให้หน่อยครับว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมนะครับอ่ะไปดูตัวแรกกันเลย ทิ้งขยะบริเวณสวนสาธารณะไม่รักษาความสะอาดครับอันนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมครับอ่าแน่นอนไม่รักษาความสะอาดก็ต้องไม่เหมาะสมสิใช่ไหมอ่าเยี่ยมมากครับต่อไปนะครับเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างอาชีพในชุมชนอันนี้ดีไหมฮะเอ้ยน่าจะดีนะเหมาะสมไหมเหมาะสมครับเยี่ยมมากครับต่อมานะครับก็คือดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้เป็นระเบียบครับ ดีไหม ดีควรทำไหมควรทำฉะนั้นแสดงว่าเหมาะสมครับเยี่ยมมากครับและสุดท้ายนะครับก็คือการนำชิงช้าหรือเครื่องเล่นในสวนสาธารณะกลับไปเล่นที่บ้านครับเออเวลาไปสวนสาธารณะเนี่ยเราเอาของกลับไปบ้านได้ไหมไม่น่าได้นะเพราะมันเป็นของของคนทุกคนใช่ไหมฮะฉะนั้นอันนี้ไม่น่าจะเหมาะสมนะครับอ่ะเยี่ยมมากเลยนะครับอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับจากกิจกรรมนี้นะครับเราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า ต้องช่วยกันนะครับดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากสาธารณประโยชน์อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับเพราะว่ามันคือสมบัติของชุมชนเราทุกคนนะฮะโอเคนะครับไปที่คำถามข้อนี้ครับถามว่า นักเรียนครับนักเรียนจะใช้บริการสาธารณประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ต่อตนเองอย่างไรบ้างครับ อ่ะคนนี้ตอบมาแล้วครับอ่าใช้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ดูแลรักษาช่วยกันโอ้อันนี้เยี่ยมมากครับมีอะไรไหมครับ อ่าอันนี้บอกว่าต้องช่วยกันใช้นะครับอ่าหน่วยงานเขาจะได้มาดูแลรักษาอยู่บ่อยๆโอ้เยี่ยมมากครับ อ่าคนนี้บอกช่วยรักษาสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการใช้อยู่เสมอโอ้น่าสนใจแล้วก็มีอีกหลายคำตอบที่ดีเลยนะครับอ่ะพอสรุปได้ประมาณนี้นะครับบอกว่าประเด็นที่หนึ่งเลยนะฮะเราก็ต้องดูแลให้ดีนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคำว่าสาธารณะเนี่ยนะครับก็คือทุกคนสามารถใช้ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการใช้แล้วก็ดูแลไปด้วยนะครับเพื่อให้เกิดการสามารถใช้ได้อย่างยาวนานและก็คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ไปที่คำถามอีกข้อหนึ่งนะครับถามนักเรียนว่า นักเรียนครับนักเรียนได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างจากการศึกษาเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนครับ โอ้โหคนนี้ตอบเร็วมากนะครับบอกว่าอะไรครับได้รู้หน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอ๋อเยี่ยมมากครับอ่าคนนี้ตอบน่าสนใจนะครับบอกว่า อ่าคนนี้บอกว่าได้เห็นคุณค่านะครับของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโอ้สุดยอดนะครับเพราะอะไรครับเพราะการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยอยู่ใกล้เรามากนะเขาจะรู้ความเขาเรียกอะไรความต้องการของเราได้ดีที่สุดเลยนะครับ อ่าอันนี้ เห็นประโยชน์ของประชาธิปไตยค่ะเอ๊ยยังไงนะอ๋อคนนี้ช่วยเพิ่มให้นะครับบอกว่าอะไรครับประชาธิปไตยเนี่ยมันทำให้คนที่เขามาทำงานให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าของพวกเราใช่ไหมก็จะพยายามบริการเราให้ดีๆใช่ไหมครับโอ้อันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับนั่นแหละครับที่นักเรียนตอบมานะครับก็เป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาเรื่องนี้นะครับเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะนะครับแล้วก็จะได้เห็นความสำคัญของการมีอยู่นะครับแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของพลเมืองดีนะครับเพื่อให้องค์กรนี้ทำงานได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับต่อไปนะฮะ ถึงจุดนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าวันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับเราเรียนรู้เรื่องบริการอื่นๆนะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำให้กับเราใช่ไหมครับเราเห็นประโยชน์ของมันนะครับแล้วก็เห็นเรียกได้ว่าได้เสนอแนวทางในการรักษานะครับบริการสาธารณะให้คงอยู่ต่อไปจริงไหมครับทีนี้ไอเดียเราเกิดแน่นอนนะครับไปที่กิจกรรมชวนทำครับ กิจกรรมชวนทำในวันนี้นะฮะอยากให้นักเรียนลองไปสำรวจดูหน่อยนะครับว่าในชุมชนของเราเนี่ยนะครับมีบริการสาธารณประโยชน์อะไรบ้างที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยทำให้กับชุมชนนะไปดูมาอ่าอันนี้เอาเด็ดๆมาเลยนะจากนั้นนะครับเขียนอธิบายหน่อยครับว่าเอ๊ะประโยชน์เราได้รับเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็สาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับอของอันนี้นะครับมันมีประโยชน์ต่อเรายังไงนะครับแล้วก็ต่อชุมชนโดยภาพรวมยังไงบ้างอ่าฉะนั้นเนี่ยนะครับประโยชน์เนี่ยต้องมีทั้งสองส่วนนะทั้งของเราเองแล้วก็ของชุมชนโดยรอบนะครับของชุมชนโดยภาพรวมนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยแน่นอนที่สุดครับถ้านักเรียนเขียนมาแล้วใช่ไหมฮะ เอามาส่งครูเนาะเราก็รู้กันสองคนใช่ไหมครับมันก็ไม่ดีเลยใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทำเป็นชิ้นงานนะครับในรูปแบบต่างๆนะที่น่าสนใจนะอินโฟกราฟิกก็ได้นะครับหรือจะเป็นเรื่องของ mind mapping หรือผังมโนทัศน์ก็ได้นะครับเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆก็ได้ครับจากนั้นนะครับก็นำเสนอในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนานานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันเนาะไม่แน่นะครับเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกลับมาด้วยนะเพื่อพัฒนางานในครั้งต่อไปนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เราก็อยากจะถามนักเรียนนะครับว่าจากการเรียนรู้เรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับกับบริการสาธารณประโยชน์เนี่ยนักเรียนสรุปความรู้ได้อย่างไรบ้างครับ อ่าช่วยหน่อยนะฮะ อ่าอันนี้น่าสนใจมากนะครับบอกว่าอะไรนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยให้บริการสาธารณประโยชน์ในหลายๆด้านมากโอ้เยี่ยมมากครับ อ่าคนนี้ก็ตอบได้น่าสนใจนะครับเป็นการส่งเสริมคำตอบคนเมื่อกี้เลยนะบอกว่าบริการสาธารณประโยชน์เนี่ยช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้นโหเยี่ยมมากครับจากที่ตอบมาทั้งหมดเลยนะเราจะสรุปแบบนี้ได้ไหมครับว่าการมีบริการสาธารณประโยชน์เนี่ยนะฮะในด้านต่างๆนะจะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรานะครับและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ แน่นอนที่สุดนะครับเมื่อกี้เราทำชิ้นงานไปแล้วเนาะว่ามี บริการสาธารณประโยชน์อะไรนะครับที่น่าสนใจใช่ไหมครับเก็บข้อมูลนั้นไว้นะครับปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการจัดนิทรรศการในชุมชนนะครับมีงานชุมชนมีงานสำคัญต่างๆนานานะครับก็เอาชิ้นงานนี้ไปเสนอต่อชุมชนในรูปแบบนิทรรศการนะครับจะได้สร้างเรียกว่าอะไรสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการบริการที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะ ของชุมชนของเรานะครับให้ชุมชนเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ เป็นการกระตุ้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเขามีกำลังใจนะจะได้จัดบริการดีๆให้เราเพิ่มเติมนะครับ เอาละครับประเด็นเดียวที่เหลือตอนนี้นะครับก็คือนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุณครูครับถ้ามีข้อสอบมาผมจะทำได้ไหมอ่ะมีตัวอย่างข้อสอบมาให้ครับไปดูกันเลยครับข้อแรกครับ ข้อแรกถามว่าการบริการสาธารณประโยชน์ในข้อใดนะครับเกิดขึ้นจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ระหว่างข้อหนึ่งฮะโรงพยาบาลสงฆ์ครับข้อสองครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับข้อสามโรงงานทำรองเท้านะครับและข้อสี่มหาวิทยาลัยเอกชนครับ อ่าแน่นอนที่สุดนะครับคำตอบคือข้อสองนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะให้บริการเกี่ยวกับคนในชุมชนเนาะอันนั้นเนี่ยเด็กเล็กก็จะเป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับข้อต่อไปครับการจัดบริการสาธารณประโยชน์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับต้องการส่งเสริมและพัฒนาชุมชนให้อยู่ดีมีสุขยกเว้นข้อใดครับอ่าข้อไหนที่ไม่ได้ตอบโจทย์การอยู่ดีมีสุขครับ ข้อหนึ่งฮะประชาชนสามารถสร้างอาชีพให้กับตนเองได้ ข้อสองครับต้องการให้ชุมชนเกิดแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลายข้อสามครับช่วยพัฒนาผู้คนในชุมชนให้เป็นคนมีความทันสมัยและข้อสี่ครับเด็กทุกคนสามารถเข้าถึงโอกาสและพัฒนาตนเองตามศักยภาพได้ครับ ข้อไหนครับอ่าข้อสามสิใช่ไหมการพัฒนาตนเองให้อยู่ดีมีสุขเนี่ยนะครับก็อาจจะมีหลายด้านนะครับแต่แน่นอนที่สุดความทันสมัยเนี่ยไม่ได้บอกว่าการทันสมัยแล้วจะอยู่ดีมีสุขถูกต้องไหมครับฉะนั้นเนี่ยคำตอบข้อสามจึงเป็นคำตอบที่น่าสงสัยแล้วก็เป็นคำตอบที่ไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับการอยู่ดีมีสุขนะครับ ข้อต่อไปครับถามว่า ศูนย์ฝึกอาชีพนะครับก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างไรครับระหว่างข้อหนึ่งนะฮะสร้างงานและรายได้ให้ผู้คนในชุมชนข้อสองนะครับฝึกให้ผู้คนมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิตข้อสามนะครับส่งเสริมและพัฒนาคนในชุมชนให้เกิดความรักสามัคคีต่อกันและข้อสี่ครับช่วยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่สืบไปครับ ข้อไหนดีครับศูนย์ฝึกอาชีพนะแน่นอนที่สุดครับพอเราพูดเรื่องอาชีพก็ต้องคิดถึงงานและรายได้ใช่ไหมครับคำตอบก็คือข้อหนึ่งนั่นเองครับโอ้โหเยี่ยมยอดมากนะครับเอาละครับข้อสุดท้ายครับมาดูกันเลยนะฮะข้อสุดท้ายถามว่า ข้อใดไม่ใช่บริการสาธารณประโยชน์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ระหว่างสวนสาธารณะ ข้อสองนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ข้อสามนะครับศูนย์ฝึกการสร้างอาชีพและข้อสี่นะครับกองพันทหารบกและสถานีตำรวจครับอะไรไม่ใช่ครับ โอ้แน่นอนฮะ กองพันทหารบกและสถานีตำรวจนะครับไม่ใช่ของท้องถิ่นครับแต่เป็นของส่วนกลางนั่นเองนะครับอันนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างข้อสอบที่นักเรียนได้เจอนะครับเป็นไงฮะถูกทุกข้อไหมอ่ายิ้มอย่างนี้ถูกทุกข้อแน่นอนนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบริการสาธารณประโยชน์นะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วนะครับเราได้นำเสนอนะครับบริการสาธารณประโยชน์ที่เด่นๆไปแล้วนะครับแล้วก็ได้เรียกว่าอะไรนะครับได้เสนอแนวทางในการส่งเสริมนะครับให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับข้อสอบก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ